ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงการฆ่าสัตว์อย่างไรไม่เป็นบาป ผู้ถาม ทราบว่าการทำลายชีวิตสัตว์อื่นเป็นบาป แต่ถ้าสัตว์นั้นเป็นอันตรายต่อเรา หรือผู้มีพระคุณ หรือเราจำเป็นต้องฆ่า จะบาปไหม เช่น มียุงอยู่ในห้องแม่ ที่พิการช่วยตัวเองไม่ได้ แล้วเราตบยุง เพราะใช้วิธีอื่นลำบากกว่า จะบาปไหม และชีวิตสัตว์เล็กๆ เช่น ยุง มด แมลง กับสัตว์ใหญ่ เช่นวัวควาย บาปต่างกันแค่ไหน หากการฆ่าสัตว์เพียงชีวิตเดียวก็เป็นบาปมาก แล้วคนที่มีอาชีพฆ่าสัตว์ หรือพวกเพชฌฆาต จะบาปขนาดไหน เขาจะต้องตกนรกกี่ภพกี่ชาติคะ ว่าไปแล้ว อาชีพเหล่านี้ ถ้าพวกเขาไม่ทำ แล้วใครจะทำ เพราะแม้แต่คนที่ถือศีลหลายคนก็ยังกินเนื้อสัตว์อยู่เลยค่ะ ตอบ การฆ่าสัตว์ที่จะถือว่าเป็นการละเมิดศีล และเป็นบาปโดยสมบูรณ์ ต้องประกอบด้วยเงื่อนไข 5 ประการ 1. สัตว์มีชีวิต 2. รู้ว่าสัตว์มีชีวิต 3. มีจิตคิดจะฆ่า 4. พยายามฆ่า 5. สัตว์ตาย การฆ่าสัตว์จะถือว่าบาปมากบาปน้อย มีเกณฑ์สำคัญในการพิจารณาก็คือ เจตนา ถ้ามีเจตนารุนแรงในลักษณะตั้งใจหรือวางแผนไว้ก่อน บาปก็หนัก ผลกรรมก็รุนแรง ในทางกฎหมายก็ถือเช่นเดียวกัน โดยกล่าวว่ากรรมย่อมส่อเจตนา แต่การฆ่าที่ไม่มีเจตนาก็ไม่ถือว่าเป็นบาป แต่เป็นเพียงกิริยาอย่างหนึ่งเท่านั้น เช่น พระรูปหนึ่งตาบอด เดินไปเหยียบแมลงเม่าตายเป็นเบื่อ มีคนไปฟ้องพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว เจตนาฆ่าไม่มี ก็ไม่ถือว่าเป็นบาป การที่เราฆ่าสัตว์โดยอ้างเหตุผลว่าสัตว์นั้นเป็นอันตรายต่อเรา ถามว่าบาปไหม ก็ตอบได้ว่าบาปเหมือนกัน จะบาปมากบาปน้อย ก็ขึ้นอยู่กับเจตนา และองค์ประกอบ 4 ประการดังกล่าวมาข้างต้น นอกจากนี้ต้องพิจารณาเกณฑ์ต่อไปนี้ร่วมด้วย เช่น เป็นสัตว์ใหญ่หรือสัตว์เล็ก ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ก็ถือว่าบาปมาก สัตว์เล็กก็บาปน้อย เป็นสัตว์มีคุณมากหรือมีคุณน้อย ถ้ามีคุณมากอย่างคน ควาย วัว ก็มีบาปมาก แต่ถ้ามีคุณน้อยก็บาปน้อยลงตามส่วน การที่เราบอกว่าสัตว์บางชนิดเราจำเป็นต้องฆ่าเพราะเขาเป็นอันตรายต่อเรานี่ก็เป็นทัศนะหนึ่งที่พอฟังได้แต่หากมองในมุมกลับกันบางทีสัตว์ก็อาจจะพูดถึงคนในทางกลับกันว่าคนก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นอันตรายต่อเขาดังนั้นก็จำเป็นต้องฆ่าคนเช่นงูเห่างูจงอางเห็นคนมาก็กัดจนถึงแก่ชีวิตบางทีถ้ามองในมุมของสัตว์ก็อาจจะกล่าวได้ว่าสัตว์ก็มีความชอบธรรมในการฆ่าคนเหมือนกันดังนั้นการที่เราจะอ้างว่าเราจำเป็นต้องฆ่าสัตว์เพราะสัตว์เป็นอันตรายต่อเราก็ต้องพยายามมองในมุมกลับกันได้อย่ามองในลักษณะเอาคนเป็นศูนย์กลางเสมอไป ถ้าเราลองมองในหลายๆมุมก็จะพบว่าบางครั้งเหตุที่เราอ้างขึ้นมาเพื่อฆ่าสัตว์นั้นเป็นเหตุอันไม่ควรอ้างแต่เป็นเพราะเราเห็นแก่ตัวต่างหาก คนที่มีอาชีพฆ่าสัตว์ก็บาปอยู่แล้วจะบาปมากบาปน้อยก็ให้พิจารณาตามเกณฑ์ที่กล่าวมาข้างต้นส่วนเพชฌฆาตถ้าไม่มีเจตนาฆ่าก็บาปน้อยแต่ถ้ามีเจตนาฆ่ามาเป็นตัวร่วมและทำการฆ่าอย่างสนุกสนานมีความสุขจากการฆ่าก็แน่นอนว่าเป็นบาปยิ่งฆ่าคนไม่ผิดหรือฆ่าคนที่มีคุณค่าชีวิตมากก็บาปมากแต่ถ้าฆ่านักโทษอุกฉกรรจ์ที่เป็นคนผิดจริงก็บาปน้อยจะไม่ให้บาปเลยนั้นหายากมากยกเว้นเพชฌฆาตที่มีใจบริสุทธิ์ฆ่าเพียงเฉพาะเป็นหน้าที่ไม่มีเจตนาฆ่าร่วมในการฆ่าเลยก็ไม่บาปแต่โดยมากคนอย่างนี้หายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร คราวหนึ่งเพชฌฆาตอาชีพเคยสารภาพให้ฟังว่าเมื่อตอนแรกที่เขารับหน้าที่ฆ่าคนด้วยการยิงเป้านักโทษนั้นนอนไม่หลับกินข้าวไม่ลงเป็นอาทิตย์หลับตาลืมตาก็เห็นแต่คนที่ตัวเองประหารแต่พอฆ่าคนที่2 3 4 และ 5 เขารู้สึกสนุกรื่นรมเขาบอกอีกว่าเขาจำเสียงกระสุนที่เจาะช้ำแรกลงบนเนื้อนักโทษได้อย่างถนัดถนีจำกลิ่นเนื้อไหม้ที่เกิดจากการเสียดทานจากความร้อนแรงของกระสุนที่พุ่งไปฝังอยู่ในร่างกายของนักโทษได้จำสภาพนักโทษที่ดิ้นพล่านพล่านแล้วแน่นิ่งคาหลักได้จนลมหายใจเฮือกสุดท้ายขาดห่วงไปได้เป็นอย่างดี เขาบอกอีกว่าเห็นภาพเหล่านี้แล้วมีความสุขชะมัด ต่อมาเมื่อเกษียณแล้วเขาจึงรู้สึกผิดมหันต์และตัดสินใจบวชไม่สึกเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนักโทษเหล่านั้นเห็นมิว่าการฆ่าอาจนำมาซึ่งความสุขในเบื้องต้นแต่มีผลแห่งความทุกข์ตรมขมไหม้ในบั้นปลายอย่างนี้แน่นอน ใครที่มีความสุขจากการฆ่าจึงมีโอกาสถูกเขาฆ่าตอบ 1. ถูกฆ่าจนวางวายทำลายขันธ์ลงไปจริงๆ 2. ถูกฆ่าจากความสุขจมอยู่กับความทุกข์เพราะความรู้สึกผิดไปจนตาย คุณไม่ต้องกังวลว่าหากไม่มีใครฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วสัตว์จะไม่ถูกฆ่าโลกมีวัฏจักรของมันเองคือมีทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่านี่คือห่วงโซ่อาหารของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกหยุดการฆ่าแล้วมาสมาทานศีลได้ทั้งหมดหรอก แต่สิ่งสำคัญที่เราทำได้ก็คือเห็นเขาฆ่าอย่าไปฆ่าร่วมกันกับเขาอย่าสนับสนุนเขาอย่ามีความสุขจากการฆ่าและเหนืออื่นใดอย่าเกิดมาให้เขาฆ่าบ่อยๆภารกิจของเราในชีวิตนี้ก็คือปฏิบัติธรรมไปจนอยู่เหนือเกิดเหนือตายก็จะได้อยู่เหนือการฆ่าอย่างถาวรแต่ก่อนอื่นในชีวิตนี้สิ่งที่คุณควรฆ่าก่อนเป็นอันดับแรกก็คือกิเลสเพราะการฆ่ากิเลสฆ่าอย่างไรก็ไม่บาป สรุปก็คือเรื่องปาณาติบาตให้ใส่ใจเลยว่าถ้าใครหยุดได้จงหยุดเสียอย่าเกี่ยวข้องเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมีเหตุปัจจัยจากเวรและแรงกรรมทั้งนั้นสัตว์โลกผู้เป็นปุถุชนทั้งหลายต่างมีเวรผูกเวรกันนับภพนับชาติไม่ถ้วนสัตว์ทั้งหลายจึงพึงเมตตากรุณาต่อกันไม่ผูกเวรแล้วก็ไม่จองเวรต่อกันจงอภัยให้แก่กันจึงจะพ้นเวรจากกรรมชั่วที่คอยติดตามให้ผลเป็นความทุกข์เดือดร้อนได้ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราได้จัดทำข้อคิดคติธรรมสอนใจเพียงแค่ท่านผู้ฟังรวมอนุโมทนาบุญกดไลค์กดแชร์การให้ทานด้วยธรรมะเป็นการช่วยคนให้เกิดปัญญาพ้นทุกข์มีสุขจึงควรให้ธรรมทานเพราะถือเป็นทานที่ได้บุญสูงสุดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ